แฟนสาวของบอล อัศนัยเผยภาพเบื้องหลังแห่งความทุกข์ทรมานก่อนขึ้นชก มีแฟนหนุ่มต้องทนเจ็บตาเขียว ตัวช้ำปากแตกค่ะ เรียกได้ว่าสังเวียนมวยดาราเดือด Ten Fight Ten ซีซั่นสอง เดินทางมาถึงคู่ที่ หก แล้วล่ะค่ะ พิกัดน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบสองจุดหกศูนย์ กิโลกรัม ระหว่างหนุ่มหุ่นล่ำหัวใจนักกีฬาอย่างเต้นันทสายน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกห้า กิโลกรัม สัตว์ประจำตัวคือเสือจากกัวขาว ปะทะเดือดกับดาราหนุ่มที่คุกคีกับกีฬามวยมาตั้งแต่เด็กนั่นก็คือบอลอัศนัย น้ำหนัก หกสิบแปดจุดสามห้า กิโลกรัมค่ะ สัตว์ประจำตัวคือ แมวป่านั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเปิดยกแรกมาทั้งคู่ก็ใส่หมัดรัวกันไม่ยั้ง ยกที่สองก็ทำได้กันมาอย่างดีจนจบทั้งสามยก ผลปรากฏว่ากรรมการท่านแรกให้ไปที่ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด ท่านที่สองให้ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด และท่านที่สาม ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ทำให้ผลการตัดสินนั้นเต้นันทสายทีมขาวชนะคะแนนบอลอัศนัย เต้คว้าหนึ่งแต้มให้กับทีมขาวสำเร็จค่ะ สรุปผลคะแนนแข่งขันในรอบนี้ทีมดำยังคงนำทีมขาวอยู่ เจ็ดต่อหก แต้ม ทั้งนี้ล่าสุดทางด้านของแฟนสาวหนุ่มบอลเอง ที่ชื่อว่าลูกเกดออกมาโพสต์ภาพและข้อความถึงแฟนหนุ่มหลังขึ้นชกครั้งนี้ว่า พี่ทำเต็มที่แล้วจริงๆ พี่ทำหน้าที่ของพี่ได้โคตรดี จนหาที่ติไม่ได้ หนูเชื่อว่าคนดูทุกคนนั้นรับรู้และสัมผัสได้ ตอนนี้สิ่งที่พี่ทุ่มเททำทุกวัน ทุกวินาทีมันมีค่ามากๆ พี่ทุ่มสุดตัวและหัวใจ ที่ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งปีสองเดือนมันทำให้บอลอัศนัยเทียนทอง คือผู้ชนะที่อยู่ในใจคนดูทุกคนต่อจากนี้หนูจะได้ไม่ต้องเห็นพี่เจ็บอีกแล้ว ไม่ต้องตาเขียว ตัวช้ำ ปากแตกแล้วนะคะคนเก่ง ปลอขอบคุณ พี่มนัส พี่อองตวน วิกเตอร์ ลีโอ ทีมโค้ชและพี่ๆทุกคนในทีมแบ็ค และรวมถึงทีม buddy support ทุกๆคน โดยเฉพาะพี่ๆนักมวยทุกท่านที่เชื่อในตัวพี่บอล ขอบคุณทุกคนจากหัวใจที่ให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างพี่บอล แฮชแท็กบอลอัศนัยไม่แพ้ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะ Ten Fight Ten โดยงานนี้ก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างคับคั่ง อาทิ ชนะใจคนดู ชนะใจทุกคนจริงๆค่ะ พี่บอลเก่งมาก โคตรเก่งเลย บางก็บอกว่าโชคดีมากๆเลยครับ ชนะใจคนดูจริงๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ